สำนักงานพลังงานจังหวัดลพบุรี กระทรวงพลังงาน ร่วมกับเทศบาลตำบลกกโก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองรี องค์การบริหารส่วนตำบลท่าหลวง องค์การบริหารส่วนตำบลซับตะเคียน องค์การบริหารส่วนตำบลชอนน้อย องค์การบริหารส่วนตำบลสายห้วยแก้ว เสนอบรรยากาศการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดกระบวนการเรียนรู้การจัดการพลังงานในระดับชุมชน และการจัดทำโครงการด้านพลังงานในระดับชุมชน กับเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้โครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและจัดการพลังงานครบวงจรในชุมชน ระดับตำบล และเครือข่ายพลังงานชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ และเพิ่มขีดความสามารถของเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเรื่องการบริหารจัดการพลังงานในชุมชน การประหยัดพลังงาน และการใช้เทคโนโลยีพลังงานทดแทน เพื่อลดรายจ่าย สร้างรายได้ ขยายโอกาส และสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชน มีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องของสถานการณ์พลังงานในปัจจุบัน พลังงานในชีวิตประจำวัน ความรู้เกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์ รวมถึงรถไฟฟ้าที่เป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันนี้ มีการแนะนำเทคโนโลยีพลังงานและการอนุรักษ์พลังงานที่เหมาะสมกับพื้นที่อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ระบบอบแห้ง เตาเผาถ่านทั้งแบบตั้งและแบบนอน เตาชีวมวลต่างๆ รวมไปถึงแก๊สชีวภาพ เป็นต้น อีกทั้งยังมีการฝึกปฏิบัติการจัดทำแผนงานโครงการด้านพลังงานที่เหมาะสมกับพื้นที่ ซึ่งในอนาคตสามารถผลักดันแผนงานนี้บรรจุเข้าสู่แผนพัฒนาท้องถิ่น อันจะนำไปสู่การต่อยอดและขยายผลเพื่อของงบประมาณจากแหล่งอื่นๆ ต่อไป